สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะดูไม่เกี่ยวกับตัวเลขซะทีเดียว แต่สำคัญมากๆกับการลงทุนนะครับ ก็คือเรื่องจิตวิทยาที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของเรานี่แหละครับ
ใช่ค่ะ หลายคนคิดว่าลงทุนคือเหตุผลล้วนๆเนาะ แต่จริงๆ แล้วอารมณ์ ความรู้สึกพวกอคติต่างๆ ในใจเราเนี่ย มีผลเยอะมากเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาพวกงานวิจัย บทความต่างๆ ก็ชี้ว่าสมองเรามันมีเหมือนแบบกับดักความคิด หรือที่เรียกว่าอคติทางพฤติกรรมอยู่เยอะเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่รู้ตัวไม่เข้าใจมันนะคะ ก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เพื่อให้เรารู้เท่าทันตัวเองมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยไหมครับ ที่เจอบ่อยมากๆเลย ความมั่นใจมากเกินไป หรือ overconfidence bias
อืม ตัวนี้คลาสสิกเลยค่ะ
ครับ มีข้อมูลบอกว่าคนส่วนใหญ่เลยนะ มักจะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าค่าเฉลี่ย อย่างเรื่องขับรถนี่ชัดเลย หรือแม้แต่เรื่องลงทุน ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่เชื่อว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ มันมีแนวโน้มว่าพอเราทำอะไรสำเร็จ เรามักจะให้เครดิตตัวเองเต็มๆ ว่าแบบฉันเก่ง ฉันวิเคราะห์แม่น
แต่พอพลาดขึ้นมาล่ะ
ก็อาจจะโทษปัจจัยภายนอกไปค่ะ ตลาดไม่ดี ข่าวร้ายมาพอดีอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วความมั่นใจแบบนี้มันส่งผลเสียยังไงกับการลงทุนบ้างครับ
หลักๆ เลยคือทำให้กล้าเสี่ยงเกินตัวค่ะ ประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าที่ควรจะเป็น แล้วก็อาจจะซื้อซื้อขายขายบ่อยเกินไป เพราะมั่นใจในการตัดสินใจระยะสั้นของตัวเองมาก
ยิ่งช่วงตลาดกระทิง ที่แบบซื้ออะไรก็ขึ้นง่าย ๆ นี่ ยิ่งไปกันใหญ่เลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ มันยิ่งเสริมความรู้สึกว่าเราเก่งจริง ควบคุมได้หมด และเดี๋ยวนี้ข้อมูลออนไลน์มันเยอะมากใช่ไหมคะ มันยิ่งสร้างภาพลวงตาว่าเราเข้าใจตลาดดีแล้ว ทั้งที่จริง ๆ อาจจะยังผิวเผินอยู่
แล้วเราจะจัดการกับความมั่นใจเกินเหตุนี้ยังไงดีครับ
อย่างแรกเลยคือต้องพยายามเปิดใจรับฟังความเห็นคนอื่นบ้างค่ะ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่มีมุมมองต่างจากเรา แล้วก็ลองทบทวนผลงานในอดีตของตัวเองแบบเป็นกลางจริง ๆ ไม่เข้าข้างตัวเองนะคะ มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจเรียกว่า pre-mortem ค่ะ คือลองจินตนาการไปล่วงหน้าเลยว่า ถ้าแผนการลงทุนนี้มันจะเจ๊งเนี่ย มันจะเจ๊งเพราะอะไรได้บ้าง
อ๋อ เหมือนบังคับให้ตัวเองคิดถึงด้านลบไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ มันช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนหรือความเสี่ยงที่อาจจะมองข้ามไปตอนที่กำลังมั่นใจมากๆค่ะ
น่าสนใจครับ ทีนี้จากมั่นใจในตัวเองมากๆ บางทีเราก็อาจจะเผลอไปมองคนอื่นมากไปจนกลายเป็นอีกอคติหนึ่งหรือเปล่าครับ คือพฤติกรรมตามกลุ่ม herd mentality
อืม เชื่อมโยงกันได้เลยค่ะ
แบบว่าเห็นเขาแห่ไปซื้อตัวไหนก็ซื้อตาม กลัวตกขบวน หรือ FOMO ที่เขาพูดพูดกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกกับดักสำคัญเลยเกิดจากความกลัว กลัวเสียโอกาส หรือบางทีก็แค่คิดว่าตามคนส่วนใหญ่ไว้น่าจะปลอดภัยกว่า
มีข้อมูลบอกว่าแค่คนมีข้อมูลจริง ๆ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ลากคนส่วนใหญ่ให้ทำตามได้แล้ว
ใช่ค่ะ พลังของฝูงชนนี้มันน่ากลัวนะคะ เพราะมันเป็นสาเหตุหลักๆ ของการเกิดฟองสบู่ในสินทรัพย์ต่างๆ
แล้วพอฟองสบู่แตก
ก็กลายเป็น panic selling ค่ะ เทขายกันแบบไม่คิดชีวิต พากันเสียหายทั้งตลาดได้ง่าย ๆ เลย
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจตามคนอื่น โดยไม่ได้วิเคราะห์ด้วยตัวเองนี่อันตรายมาก
อันตรายมาก ๆ ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องกลับมาที่แผนการลงทุนของเราเองก่อน ว่าเป้าหมายคืออะไร รับความเสี่ยงได้แค่ไหน แล้วก็พยายามยึดตามแผนนั้นให้มั่นคงค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนั้นคนส่วนใหญ่ในตลาดจะกำลังทำตรงกันข้ามก็ตาม
แต่การยึดมั่นในแผนตัวเอง โดยเฉพาะเวลาเห็นพอร์ตติดลบ มันก็ทำใจยากเหมือนกันนะครับ มันรู้สึกเจ็บปวดกว่าตอนได้กำไรอีกนะ
ใช่ค่ะ นั่นก็เพราะอีกอคติหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การหลีกเลี่ยงความสูญเสียหรือ loss aversion
ที่เขาบอกว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุน มันรุนแรงกว่าความสุขตอนได้กำไรเท่า ๆกัน เป็น2เท่าเลยจริงไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นก็สนับสนุนแนวคิดนี้ ผลก็คือเรามักจะทนถือหุ้นที่ขาดทุนต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
เพราะเมียยอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาด ไม่อยากรับรู้ความเจ็บปวดนั้น
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ปลอบใจตัวเองด้วยวลีฮิต ไม่ขายไม่ขาดทุน ทั้งที่จริง ๆ มูลค่ามันหายไปแล้ว
แล้วหุ้นที่กำไรล่ะครับ
หุ้นที่กำไรนิด ๆ หน่อย ๆ เนี่ยกลับรีบขายทำกำไรซะงั้นเลยค่ะ เพราะอยากจะรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจณตอนนั้นเลย
อ๋อ ขายหมูไปเสียก่อน
ประมาณนั้นค่ะ สิ่งที่ควรทำจริง ๆ คือต้องมีกลยุทธ์การขายหรือ exit strategy ที่ชัดเจนตั้งแต่ก่อนซื้อค่ะ และเวลาประเมินมูลค่าการลงทุน ต้องมองที่ราคาตลาดปัจจุบัน ไม่ใช่ไปยึดติดกับราคาที่เราซื้อมาหรือต้นทุนเดิม
ต้องถามตัวเองว่าถ้ามีเงินสดเท่านี้ จะยังซื้อหุ้นตัวนี้อยู่ไหมณราคานี้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ควรมองภาพรวมของพอร์ตการลงทุนด้วย ไม่ใช่จมอยู่กับการตัดสินใจของสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องพยายามเอาชนะความรู้สึกเสียดายหรือความผูกพันกับต้นทุนเดิมให้ได้ นอกจาก 3 ตัวหลักๆ นี้แล้วยังมีอคติอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ ที่อาจจะส่งผลต่อการลงทุนเราได้
มีอีกเยอะเลยค่ะ แต่ที่เจอบ่อยๆ ก็อย่างเช่น อคติจากการยึดติดหรือ anchoring bias
อันนี้คือการที่เราให้น้ำหนักกับข้อมูลแรกที่ได้รับมากเกินไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นไปยึดติดกับราคาหุ้นในอดีต ว่ามันเคยขึ้นไปสูงเท่านั้นเท่านี้
ใช่ค่ะ หรือยึดติดกับราคาที่เราซื้อมาเป็นจุดอ้างอิง ทั้งที่สถานการณ์ปัจจุบันมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วก็มีอีกตัวที่คล้ายๆกันคือ อคติเอนเอียงเข้าข้างตัวเองหรือ confirmation bias
อันนี้ก็สำคัญค่ะ คือการที่เรามีแนวโน้มจะมองหาแต่ข้อมูลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อเดิมของเรา
แล้วก็มองข้ามหรือไม่ให้ความสำคัญกับข้อมูลที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่เราคิด
ถูกต้องค่ะ ใครพูดอะไรไม่เข้าหูหรือมีข้อมูลอะไรที่ไม่ตรงกับที่เราวิเคราะห์ไว้ เราก็อาจจะปัดตกไปไม่สนใจ ทั้งที่ข้อมูลนั้นอาจจะสำคัญมากๆก็ได้
โห ฟังดูแล้ว อคติพวกนี้มันเหมือนเป็นทางลัดทางความคิดนะครับ ที่สมองเราใช้เพื่อประหยัดพลังงาน แต่กับการลงทุนที่ซับซ้อนเนี่ย ทางลัดพวกเนี้ยมันอันตรายเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ มันเป็นกลไกทางจิตวิทยาที่ฝังอยู่ในตัวเรา การจะเอาชนะมันได้เนี่ย ต้องอาศัยการฝึกฝน การมีสติรู้ตัว ต้องพยายามวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นกลาง เปิดรับมุมมองที่หลากหลาย ทบทวนการตัดสินใจของตัวเองอยู่เสมอ และมีหลักการลงทุนที่ชัดเจนค่ะ
สรุปแล้วเหมือนศัตรูตัวฉกาจที่สุดของการลงทุน อาจจะไม่ใช่ตลาด แต่เป็นจิตใจของเราเองนี่แหละครับ
เป็นไปได้มากเลยค่ะ การทำความเข้าใจและรู้เท่าทันอคติทางพฤติกรรมเหล่านี้ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆแล้วค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนจะจบ อยากจะชวนคิดต่ออีกนิดนึงค่ะว่า จริง ๆ แล้วอคติเหล่านี้มันไม่ได้ทำงานแยกส่วนกันนะคะ
อืม มันเชื่อมโยงกัน
ใช่ค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กันยังไงบ้าง เช่น ความมั่นใจที่มากเกินไป overconfidence มันอาจจะทำให้เราเอนเอียงเข้าข้างตัวเอง confirmation bias มากขึ้น เวลาการลงทุนเริ่มไม่เป็นไปตามที่คิด
อ่า จริงด้วยครับ
หรือว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุน loss aversion มันไปกระตุ้นให้เราเกิดพฤติกรรมตามกลุ่ม herd mentality ได้ง่ายขึ้นไหม ในช่วงที่ตลาดกำลังตื่นตระหนก
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ การลองใคร่ครวญถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนพวกนี้ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจกลไกทางความคิด และอารมณ์ของตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การตัดสินใจลงทุนที่ดีขึ้น และเหมาะสมกับเป้าหมายระยะยาวของเราจริง ๆ ค่ะ
ครับผม วันนี้ได้ความรู้เรื่องจิตวิทยาการลงทุนไปเต็มๆเลย ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ